รถเบนซ์สีดำตามมา
นี่นะครับนี่คือการครั้งแรกของการเสี่ยปอนกลับเดินทางกลับบ้านครับผม เสี่ยปอนนะครับเสี่ยปอน เอ บี ซี นะครับเส้น
โอ้มีรถเบนซ์ได้ยังไงวะ
เส้นไปทางหลักด่านนะครับบ้านเรานะครับครั้งแรกในการ ขึ้นเขานะครับ ไปดูนะครับเสี่ยปอนเขาจะมีเทคนิคอย่างไรบ้างครับ เสี่ยปอน เอ บี ซี นะครับ
โอ้มีรถเบนซ์นั่นน่ะตามหลังมา
เสี่ยปอน เอ บี ซี ครับดูนะครับ เสี่ยปอน เอ บี ซี ของเรานะครับ ในการ step step หนึ่ง step หนึ่ง step สอง ดูนะครับผ่านนะครับเสี่ยปอนนะครับ เทคนิค และอันนี้ดูที่ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ เทคนิคอยู่กับฝีมือนะครับ ฝีมือเสี่ยปอนนะครับครั้งแรกในการขึ้นเขาครับ สุดยอดเลยครับ ท่านผู้ชมครับ รถอีโก่งครับรถอีโก่ง
อย่างรถอีโก
รถอีโก่งข้างหน้าครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เอาเสี่ยปอนจะโชว์ step ฝนก็ตกนะครับขณะนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เสี่ยปอนกำลังจะขึ้นเขา เสี่ยปอน เอ บี ซี ครับ มาอ่า อ่า สุดยอดเลยครับ เห็นครับฝนตกด้วยนะครับ
ต้องให้รถกระบะตาม
ต้องให้รถกระบะตามนะครับ
ตามหน้าไปเลย รถเก๋งตามหลัง
รถเก๋งก็ตามหลังมานะครับ
โอ้มีรถเบนซ์น้ำหน้า
รถเบนซ์ด้วยนะครับ
คันสีดำอ่ะ
แหมรถเก๋งตามหลังนะครับ
แหมมีรถเบนซ์สองคันเลย
โอ้โหให้เรานำทางนะครับเพราะเสี่ยปอนฝีมือขั้นเทพ
ว่าต้องให้รถกระบะนำทางด้วยเนาะ ดูเป็นตัวอย่าง โอ้รถเบนซ์มันสิแซงนี่แหละนะ
แซงกับสร้างมันแล้ว มันแซงได้กับแซงไปตัว
เอาอีหลีทีละ
แซงตัว อยากแซงกับแซงตัว แซงอีหลีติ
โอ้สิแซงอีหลีก็สิคักโอ้
โอ้ทางโค้งนะ ฝนตกน้ำหนา
ต้องให้เบนซ์ก็เบนซ์เถอะ ต้องให้เป็นรถเบนซ์ก็รถเบนซ์
นี่นะครับขึ้นเขาแล้วนะครับ
อ้าวจะเอาอีเลีย
เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาซะเอาซะ
แซงเลยแซงเลยแซง เออ
เออไปแล้ว
ฉันบอกแล้วบ่เชื่อ รถเบนซ์บ้านไหนวะ อยากรู้ ถ้าไม่ชินทางอย่ารถเบนซ์ครับ เกาะถนนดีที่มันรถเบนซ์
มันจะไปกองอ้อยๆอยู่ข้างหน้าบ่เอามัน
กองก็ย่อยงนะ
เว้ย
เขามีแต่บอกว่าไปแล้วเด้ออีเท่า